ม่วงงามคักนี่ตัวนี้ก็งามคักพี่น้อง งามคักสายตัวนี้เลยเอิ้นนั่น เอิ้นเนี่ยเอิ้นดอกหวานโจดจ้ะพี่น้องเอิ้นดอกหวานโจด แต่ก็สิตระกูลเดียวกันกับคุณนายตื่นสายอยู่ยะลีมีหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆสวยงามจ้ะ สีงาม เบิ่ง เออมีมีมีหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆมีหลายชนิด สวยงามจ้ะ สวยงามจ้ะ เออนี่ ออกม่วงจ้ะเพื่อนๆออกมีหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆสวยงามจ้ะ สีขาวเนาะตัวนี้เนาะสีขาวจ้ะเพื่อนๆสีขาว อ่าเป็นดอกดอกที่เพิ่นโรยแล้วเนาะนี่ซุ่มนี่โรยแล้วจ้ะ อ่าคุณนายตื่น เบิ่ง เออมีมีมีหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆมีหลายชนิด เอาเนาะตัวนี้เนาะสีขาวจ้ะเพื่อนๆสีขาว อ่าเป็นดอกดอกที่เพิ่นโรยแล้วเนาะนี่ซุ่มนี่โรยแล้วจ้ะ อ่าคุณนายตื่นโอรสจ้ะเพื่อนๆสีโอรส อ้าวคุณนายตื่นสายตระกูลเดียวกับคุณนายตื่นสายและเอิ้นคุณนายตื่นสายก็ได้เนาะเพื่อนๆขาวเพิ่นเพิ่นสิอัดแน่นแล้วเพิ่นก็สิดอกบ่ใหญ่เนาะ ถ้าต้องเอาปุ๋ยมาใส่จะเอาปุ๋ยมาใส่ให้ดอกเพิ่นดอกใหญ่ๆจ้ะเพื่อนๆเพิ่นดอกม่วงม่วงขาวจ้ะเพื่อนๆม่วงขาว ตัวนี้สี สีชมพูอมส้มเนาะตัวนี้ชมพูอมส้มจ้ะเพื่อนๆมีหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆสวยงามจ้ะ สีมีหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆสวยงามจ้ะ สีลายม่วงเนาะตัวนี้ลายม่วงจ้ะเพื่อนๆนี่ลายม่วงงามค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสีหยังล่ะตัวนี้ ตัวนี้สีขาวจ้ะเพื่อนๆ สีขาวสีสันเพิ่นจ้ะ งามจ้ะเพื่อนๆโอ้มีหลายชนิดยะลี่ก็มีหลายตัวนี้สีแดงจ้ะพี่น้อง สีลายม่วงเนาะตัวนี้ลายม่วงจ้ะเพื่อนๆนี่ลายม่วงงามค่ะ คุณสายตัวนี้เลยเอิ้นนั่น เอิ้นเนี่ยเอิ้นดอกหวานโจดจ้ะพี่น้องเอิ้นดอกหวานโจด แต่ก็สิตระกูลเดียวกันกับคุณนายตื่นสายอยู่ยะลี่เอาเนาะตัวนี้เนาะสีขาวจ้ะเพื่อนๆสีขาว อ่าเป็นดอกดอกที่เพิ่นโรยแล้วเนาะนี่ซุ่มนี่โรยแล้วจ้ะ อ่าคุณนายตื่นขาวเพิ่นเพิ่นสิอัดแน่นแล้วเพิ่นก็สิดอกบ่ใหญ่เนาะ ถ้าต้องเอาปุ๋ยมาใส่จะเอาปุ๋ยมาใส่ให้ดอกเพิ่นดอกใหญ่ๆจ้ะเพื่อนๆเพิ่นดอก ลายม่วง ตัวนี้ลาย สี สีเอิ้นนั่นคุณนายตื่นสายน่ะเพื่อนๆสิเป็นเป็นดอกบัวโซนจ้ะเพื่อนๆดอกบัวโซน เออนี่พี่น้อง ตื่นแล้วตื่นแล้วสายแล้วสายแล้วตื่นแล้วจ้า คุณนายตื่นแล้วคุณนายตื่นสายจ้ะเพื่อนๆสุ่มม่วงงามคักนี่ตัวนี้ก็งามคักพี่น้องนี่ งามคัก ตื่นแล้วตื่นแล้วสายแล้วสายแล้วตื่นแล้วจ้า คุณนายตื่นแล้วคุณนายตื่นสายจ้ะเพื่อนๆสุ่มสายตัวนี้เลยเอิ้นนั่น เอิ้นเนี่ยเอิ้นดอกหวานโจดจ้ะพี่น้องเอิ้นดอกหวานโจด แต่ก็สิตระกูลเดียวกันกับคุณนายตื่นสายอยู่ยะลีโอรสจ้ะเพื่อนๆสีโอรส อ้าวคุณนายตื่นสายตระกูลเดียวกับคุณนายตื่นสายและเอิ้นคุณนายตื่นสายก็ได้เนาะเพื่อนๆใหญ่ๆนี่พี่น้องเบิ่ง นี่จะมีอยู่สองสีแบบลายๆนี่พี่น้อง เพื่อนๆอ้าเพื่อนๆเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ออกสีม่วงสายตัวนี้เลยเอิ้นนั่น เอิ้นเนี่ยเอิ้นดอกหวานโจดจ้ะพี่น้องเอิ้นดอกหวานโจด แต่ก็สิตระกูลเดียวกันกับคุณนายตื่นสายอยู่ยะลีม่วงม่วงขาวจ้ะเพื่อนๆม่วงขาว ตัวนี้สี สีชมพูอมส้มเนาะตัวนี้ชมพูอมส้มจ้ะเพื่อนๆเสียงบ่บ่เห็นดอกยะลีเด็ดเพิ่นนี่สิเอาฝุ่นมาใส่ให้เพิ่นนี่นะ ลีเด็ดออกบ่ทันเป็นดอกจ้ะตัวนี้สีแดงจะแดงงามจ้ะเพื่อนๆ อันยะลีสิเอิ้นก็ก็สิเอิ้นต่างกันเนาะยะลีเอิ้นดอก ดอกหวานจ้ะพี่น้องนี่เอิ้นดอกหวานโจดจ้ะ อาจจะมีอีกชนิดหนึ่งที่เพิ่นเอิ้นโอรสจ้ะเพื่อนๆสีโอรส อ้าวคุณนายตื่นสายตระกูลเดียวกับคุณนายตื่นสายและเอิ้นคุณนายตื่นสายก็ได้เนาะเพื่อนๆลายม่วงเนาะตัวนี้ลายม่วงจ้ะเพื่อนๆนี่ลายม่วงงามคัก ใหญ่ๆนี่พี่น้องเบิ่ง นี่จะมีอยู่สองสีแบบลายๆนี่พี่น้อง เพื่อนๆอ้าเพื่อนๆเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ออกสีม่วงยะลีสิเอิ้นก็ก็สิเอิ้นต่างกันเนาะยะลีเอิ้นดอก ดอกหวานจ้ะพี่น้องนี่เอิ้นดอกหวานโจดจ้ะ อาจจะมีอีกชนิดหนึ่งที่เพิ่นเอิ้นโอ้ยงามจ้ะ อ่าขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆโอรสจ้ะเพื่อนๆสีโอรส อ้าวคุณนายตื่นสายตระกูลเดียวกับคุณนายตื่นสายและเอิ้นคุณนายตื่นสายก็ได้เนาะเพื่อนๆขาวเพิ่นเพิ่นสิอัดแน่นแล้วเพิ่นก็สิดอกบ่ใหญ่เนาะ ถ้าต้องเอาปุ๋ยมาใส่จะเอาปุ๋ยมาใส่ให้ดอกเพิ่นดอกใหญ่ๆจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นดอกเดียงบ่บ่เห็นดอกยะลีเด็ดเพิ่นนี่สิเอาฝุ่นมาใส่ให้เพิ่นนี่นะ ลีเด็ดออกบ่ทันเป็นดอกจ้ะตัวนี้สีแดงจะแดงงามจ้ะเพื่อนๆว่าจ้ะ ก็สิอยู่ตระกูลเดียวกันอยู่ เออเสียเสียดายว่าบ่ทันครบสีจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้แดงจะม่วง ม่วงขาวจ้ะเพื่อนๆม่วงขาว ตัวนี้สี สีชมพูอมส้มเนาะตัวนี้ชมพูอมส้มจ้ะเพื่อนๆเอิ้นนั่นคุณนายตื่นสายน่ะเพื่อนๆสิเป็นเป็นดอกบัวซ้อนจ้ะเพื่อนๆ ดอกบัวซ้อน เออนี่พี่น้อง เป็นสายนี่ก็สิแบบแบบสิบ่บ่เป็นสั้นจ้ะเพื่อนๆ ที่เพิ่นเอิ้นคุณนายตื่นมีหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆสวยงามจ้ะ สีขาวเพิ่นเพิ่นสิอัดแน่นแล้วเพิ่นก็สิดอกบ่ใหญ่เนาะ ถ้าต้องเอาปุ๋ยมาใส่จะเอาปุ๋ยมาใส่ให้ดอกเพิ่นดอกใหญ่ๆจ้ะเพื่อนๆเพิ่นดอกงาม เบิ่ง เออมีมีมีหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆมีหลายชนิด สีสันเพิ่นจ้ะ งามจ้ะเพื่อนๆโอ้มีหลายชนิดยายลี่ก็มีหลายตัวนี้สีแดงจ้ะพี่น้อง สีสีสันเพิ่นจ้ะ งามจ้ะเพื่อนๆโอ้มีหลายชนิดยายลี่ก็มีหลายตัวนี้สีแดงจ้ะพี่น้อง สีงาม เบิ่ง เออมีมีมีหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆมีหลายชนิด สวยงามจ้ะ สวยงามจ้ะ เออนี่ ออกม่วงๆจ้ะเพื่อนๆออกว่าจ้ะ ก็สิอยู่ตระกูลเดียวกันอยู่ เออเสียเสียดายว่าบ่ทันครบสีจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้แดงจ้ะม่วงงามคักนี่ตัวนี้ก็งามคักพี่น้องนี่ งามคักใหญ่ๆนี่พี่น้องเบิ่ง นี่จะมีอยู่สองสีแบบลายๆนี่พี่น้อง เพื่อนๆอ้าเพื่อนๆเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ออกสีม่วงม่วงงามคักนี่ตัวนี้ก็งามคักพี่น้องนี่ งามคักตัวนี้ก็เป็นสีหยังล่ะตัวนี้ ตัวนี้สีขาวจ้ะเพื่อนๆ สีขาวใหญ่ๆนี่พี่น้องเบิ่ง นี่จะมีอยู่สองสีแบบลายๆนี่พี่น้อง เพื่อนๆอ้าเพื่อนๆเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ออกสีม่วงสายนี่ก็สีแบบแบบสีบ่บ่เป็นสั้นจ้ะเพื่อนๆ ที่เพิ่นเอิ้นคุณนายตื้อใหญ่ๆนี่พี่น้องเบิ่ง นี่จะมีอยู่สองสีแบบลายๆนี่พี่น้อง เพื่อนๆอ้าเพื่อนๆเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ออกสีม่วงตัวนี้ก็เป็นสีหยังล่ะตัวนี้ ตัวนี้สีขาวจ้ะเพื่อนๆ สีขาวสายตัวนี้เลยเอิ้นนั่น เอิ้นเนี่ยเอิ้นดอกหวานโจดจ้ะพี่น้องเอิ้นดอกหวานโจด แต่ก็สิตระกูลเดียวกันกับคุณนายตื่นสายอยู่ยะลีงาม เบิ่ง เออมีมีมีหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆมีหลายชนิด ว่าจ้ะ ก็สิอยู่ตระกูลเดียวกันอยู่ เออเสียเสียดายว่าบ่ทันครบสีจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้แดงจ้ะ ตื่นแล้วตื่นแล้วสายแล้วสายแล้วตื่นแล้วจ้า คุณนายตื่นแล้วคุณนายตื่นสายจ้ะเพื่อนๆสุก ลายม่วง ตัวนี้ลาย สี สี ตื่นแล้วตื่นแล้วสายแล้วสายแล้วตื่นแล้วจ้า คุณนายตื่นแล้วคุณนายตื่นสาย